คุณเคยรู้สึกไหมว่า มีบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง บางอย่างที่มองไม่เห็นแต่สามารถสัมผัสได้ พลังงานที่เชื่อมโยงเราทุกคนเข้าด้วยกัน พลังงานที่ว่านี้คือพลังจักรวาล จักรวาลไม่ได้มีเพียงแค่ดวงดาวและอวกาศที่เวิ้งว้าง แต่เต็มไปด้วยพลังงานที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิตบนโลกใบนี้ รวมถึงตัวคุณเอง ข่าวดีก็คือ เราทุกคนสามารถเข้าถึงมันได้ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับพลังงานจักรวาลที่เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของมนุษย์ และการตื่นรู้ถึงมัน บนเส้นทางสู่ความสุขและความสงบภายในอย่างแท้จริง พลังงานจักรวาลคืออะไร พลังงานจักรวาลหรือบางคนอาจเรียกว่าพลังชีวิต คือกระแสพลังงานที่หล่อเลี้ยงทุกสรรพสิ่งในธรรมชาติ พลังงานนี้อยู่รอบตัวเรา อยู่ในแสงอาทิตย์ ในลมหายใจ และแม้กระทั่งอยู่ในความคิดของเราเอง แล้วพลังงานนี้เชื่อมโยงกับมนุษย์เราอย่างไร มนุษย์ทุกคนเป็นเหมือนเครื่องรับส่งพลังงานจากจักรวาล เราสามารถรับพลังงานนี้ผ่านการหายใจ การทำสมาธิ หรือแม้แต่ผ่านอารมณ์และจิตใจของเรา ในเชิงวิทยาศาสตร์ระดับฟิสิกส์ควอนตัม ทุกสรรพสิ่งคือพลังงาน เราและจักรวาลไม่ได้แยกออกจากกัน แต่เป็นคลื่นพลังงานเดียวกัน ที่สั่นสะเทือนอยู่ในมิติที่แตกต่างกัน ในโลกตะวันออก เรารู้จักพลังนี้ในชื่อปราณหรือที่ในศาสตร์จีนเรียกกันว่า ชีและในโลกตะวันตกพลังนี้ถูกอธิบายในรูปของสนามพลัง Energy Field หรือจิตสำนึกจักรวาล Universal Consciousness พลังงานเหล่านี้ไหลเวียนผ่านทุกสรรพสิ่ง รวมถึงตัวเราเอง แต่มนุษย์ส่วนใหญ่มักไม่รับรู้ถึงมัน เพราะถูกครอบงำด้วยความคิดและโลกภายนอก แล้วเราจะเปิดรับพลังนี้ได้อย่างไร มนุษย์ไม่ได้เป็นแค่ร่างกายและความคิด แต่เรามีจิตวิญญาณซึ่งเป็นสะพานที่เชื่อมโยงเรากับพลังจักรวาล ลองนึกดูว่า เคยมีช่วงเวลาไหนที่คุณรู้สึกเชื่อมโยง กับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองบ้างไหม ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกสงบลึก และเข้าใจชีวิตโดยไม่ต้องใช้เหตุผล นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังเชื่อมโยงกับพลังจักรวาลการตื่นรู้คืออะไร การตื่นรู้คือการเข้าใจว่าเราไม่ได้เป็นแค่ร่างกายนี้ ไม่ได้เป็นแค่ความคิดหรืออารมณ์ แต่เราเป็นจิตสำนึกที่ไม่มีขอบเขตที่สามารถเชื่อมต่อกับจักรวาลได้ แล้วเราจะเข้าถึงพลังงานนี้ได้อย่างไร เราจะเข้าถึงพลังงานนี้ได้ด้วยวิธีต่างๆ ดังนี้ 1. การหายใจลึกๆ หายใจเข้าออกอย่างมีสติเพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานภายใน 2. การทำสมาธิฝึกจิตให้นิ่งเพื่อรับพลังงานจักรวาล 3. การใช้พลังของความคิด ความคิดของเราคือพลังงานการคิดบวกช่วยดึงดูดพลังงานดีๆ 4. การใช้พลังแห่งธรรมชาติ เดินเล่นกลางแจ้งท่ามกลางธรรมชาติอันเงียบสงบ เพื่อเชื่อมต่อกับพลังธรรมชาติ เมื่อเราฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ เราจะเริ่มสัมผัสถึงพลังที่อยู่รอบตัวเรา และนำมันมาใช้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ การตื่นรู้ไม่ใช่แค่การตื่นจากการนอนหลับ แต่มันคือการตื่นขึ้นจากภาพลวงตาของโลก เราถูกโปรแกรมให้เชื่อว่าเราเป็นแค่ร่างกาย และเราต้องดิ้นรนเพื่อความสำเร็จ แต่เมื่อเราตื่นรู้ เราจะเห็นว่าแท้จริงแล้วเราเป็นจิตสำนึกที่ไม่มีขอบเขต เราไม่ได้ถูกจำกัดด้วยชื่อ สถานะ หรืออดีตของเรา การตื่นรู้อาจเกิดขึ้นแบบฉับพลัน หรือค่อยๆเกิดขึ้นเมื่อเราฝึกฝนจิต เมื่อเราตื่นรู้ เราจะสัมผัสถึงความสงบที่แท้จริง และเข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นหนึ่งเดียวกัน หลายคนคิดว่าเงินทอง ความสำเร็จ หรือการได้รับการยอมรับ คือสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุข แต่ในที่สุดเราจะพบว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตา ความสุขที่แท้จริง เกิดจากความสงบภายใน ไม่ใช่สิ่งที่ต้องไล่ล่า แต่เป็นสิ่งที่เราต้องค้นพบภายในตัวเอง ถ้าคุณต้องการเชื่อมโยงกับพลังจักรวาล และปลุกจิตวิญญาณของคุณ นี่คือวิธีที่คุณสามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ 1. ฝึกสมาธิทุกวัน นั่งเงียบๆรับรู้ลมหายใจของตัวเองและปล่อยวางความคิด 2. ฝึกขอบคุณ เมื่อเรารู้สึกขอบคุณเราจะเปิดรับพลังบวกจากจักรวาล 3. เชื่อมโยงกับธรรมชาติ ลองเดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้าสัมผัสต้นไม้และฟังเสียงลม 4. ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ลดการยึดติดกับอดีตและความกังวลเกี่ยวกับอนาคต เมื่อคุณฝึกฝนสิ่งเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิต พลังจักรวาลอยู่รอบตัวเราเสมอ แต่เราจะรับรู้มันได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง จิตวิญญาณของคุณ พร้อมหรือยัง ที่จะตื่นรู้ และเชื่อมโยงกับพลังที่แท้จริงของจักรวาล การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อเราเข้าถึงพลังงานจักรวาล เมื่อเราตื่นรู้และเริ่มเชื่อมโยงกับพลังจักรวาล เราจะสังเกตเห็นว่าชีวิตของเราค่อยๆเปลี่ยนไป ดังนี้ 1. เราจะรู้สึกมีพลังงานมากขึ้น รู้สึกสดชื่นมีแรงบันดาลใจ และไม่หมดไฟง่ายๆ 2. เราจะควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นความโกรธ ความเครียด หรือความกังวลจะลดลง เพราะเราเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นเพียงพลังงานที่ไหลเวียนเปลี่ยนผ่านอยู่ตลอดเวลา 3. เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คนที่คิดบวกและมีพลังสูง มักจะดึงดูดโอกาสดีๆ และคนดีๆเข้ามาเสมอ ชีวิตที่เปลี่ยนไปของผู้ที่ตื่นรู้ คนที่ตื่นรู้และเข้าใจพลังงานจักรวาล พวกเขาพบว่าชีวิตกลายเป็นเรื่องเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความหมาย ความสุขของพวกเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินทองหรือสิ่งของภายนอก แต่เป็นพลังงานที่มาจากภายในตัวเอง ตัวอย่างของผู้ที่ตื่นรู้ในโลกของเราคือศาสดาในศาสนาต่างๆ เช่น พระพุทธเจ้า พระเยซู หรือเหล่าโยคีทั้งหลาย ล้วนเป็นผู้ที่สามารถเชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาล และใช้พลังนี้เพื่อบรรลุสภาวะแห่งความสงบและปัญญาสูงสุดได้ วิธีใช้พลังงานจักรวาลให้เกิดประโยชน์ในชีวิตจริง เมื่อคุณเข้าใจพลังงานจักรวาลแล้ว คุณสามารถนำมันมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยพลังบวกและความสงบ สรุป 5 วิธีง่ายๆ ในการนำพลังจักรวาลมาใช้ในชีวิตประจำวัน 1. ตื่นเช้าพร้อมกับตั้งเจตนา ทุกเช้าให้ตั้งเจตนาเชิงบวกเช่นวันนี้ฉันจะมีความสุข หรือฉันจะส่งพลังดีๆให้กับทุกคน 2. ใช้พลังของคำพูดและความคิด คำพูดมีพลังสูงมาก พยายามพูดและคิดในทางบวก เช่น ฉันมีพลัง หรือฉันเชื่อมโยงกับพลังจักรวาล 3. ออกไปสัมผัสกับธรรมชาติบ่อยๆ ใช้เวลาเดินเล่นกลางแจ้ง สัมผัสต้นไม้หรือฟังเสียงน้ำไหล เพื่อรีเซ็ตพลังงานในตัวเรา 4. ฝึกการให้และแบ่งปันพลังงานดีๆ การให้ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้ม คำพูดดีๆ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น จะทำให้พลังงานของเราสูงขึ้น 5. ฝึกขอบคุณในทุกๆวัน การขอบคุณ เป็นพลังงานที่ช่วยให้เรารู้สึกอิ่มเอม และดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต การส่งต่อพลังงานจักรวาลให้ผู้อื่น พลังงานจักรวาลไม่ได้มีไว้แค่เพื่อตัวเราเอง แต่ยังสามารถส่งต่อไปให้ผู้อื่นได้ วิธีส่งพลังงานดีๆสู่คนรอบข้าง 1. การอวยพรให้ผู้อื่น ทุกเช้าลองอวยพรให้ผู้อื่นเช่น ขอให้ทุกคนมีความสุข 2. การฝึกเมตตาภาวนา การส่งพลังความรักและความเมตตาให้กับโลก เพราะเราเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นเพียงพลังงานที่ไหลเวียนเปลี่ยนผ่านอยู่ตลอดเวลา การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน การช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนหรือแม้แต่ให้รอยยิ้มเล็กๆก็สามารถเปลี่ยนแปลงพลังงานของโลกได้ จักรวาลไม่ได้อยู่ไกลจากคุณ แต่คุณคือส่วนหนึ่งของจักรวาลนี้อยู่แล้ว จงใช้พลังงานนี้อย่างมีสติ เพื่อสร้างความสุขความสงบ และความรักให้กับตัวเองและโลกใบนี้ จักรวาลและตัวตนของเราไม่เคยแยกจากกัน พลังงานที่หล่อเลี้ยงทุกสรรพสิ่ง ก็คือพลังเดียวกับที่อยู่ภายในตัวคุณ เมื่อเราตื่นรู้และเชื่อมโยงกับพลังงานจักรวาลได้ เราจะพบกับความสงบภายใน เราจะไม่ไล่ล่าความสุขจากภายนอก แต่สร้างมันขึ้นจากภายในตัวเอง จงใช้พลังนี้ให้เกิดประโยชน์ทั้งกับตัวเอง และคนรอบข้างแล้วคุณจะค้นพบว่า ชีวิตที่แท้จริงนั้นเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยความหมาย หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อแบ่งปันพลังงานดีๆให้กับคนที่คุณรัก และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปเกี่ยวกับพลังงานจักรวาลและจิตวิญญาณของเรา แล้วมาก้าวข้ามผ่านประตูสู่จิตจักรวาลไปด้วยกัน